เปิดประสบการณ์กินขนมจากโลกอนาคต
ที่มีขนม freeze dry แบบเยอะมากๆ
และยังเป็นขนมที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้วันนี้ก็ได้มาเยอะมากแต่เราจะขอรีวิวแบบ real ๆเหมือนเดิมไม่อร่อยคือด่าเท่านั้น
เปิดมาซองแรกเป็นขนมเยลลี่ลูกโลก freeze dry
พอแกะออกมาเท่านั้นแหละกลิ่นน้องหอมมากแอบสงสัยอยู่ว่าโลกอนาคตเขากินขนมแบบนี้กันจริง
แต่
ๆ หรือเปล่าโหแล้วมันจะกรอบอะไรขนาดนี้
โอ้
ความกรอบให้เต็ม10ไปเลยกรอบแบบละมุนสุดๆรับรองหมอไม่ด่าเพราะเหล็กไม่หลุดแน่นอนแต่รสชาติน้องออกไปทางเปรี้ยวไส้ข้างในออกหวานนะต่อมาคือไอติมนักบินอวกาศตัวนี้ทำมาจากมัดเมโล่นะครับมาดูกันว่ามัดเมโล่มันจะกรอบหรือเปล่า
รับ แต่รส ครับ
เกินเหตุมากเลยตัวนี้ต้องไปจัดนะเพราะว่าน้องกรอบฟู
บอก
ตัวนี้ต้องโดนนะทุกคน อร่อยอ่ะ แล้วอย่ามัวดูกันเพลินไปกดแชร์คลิปนี้กันด้วยเกือบลืมไปเลยผมได้มาจากร้านแคนดี้นาซานะคะไปตามกันได้นะมาชิมกันต่อตัวนี้ชื่อขนมว่าสะเก็ดดาวเคราะห์นะทำมาจากลูกอมผลไม้ต่างๆบอกเลยตัวนี้กรอบเหมือนกันแต่น้องแอบสดชื่นสุดๆตัวต่อมาคือ
เฮ้ย
love มากๆตัวนี้ต้องโดนต้องตำต้องใจสั่งตามตัวนี้คือ M&N Freeze Dry นะครับอร่อยกรอบมากๆหอมช็อกโกแลตสุดๆบ๊ายบายไปตามกันได้ที่แคนดี้นาซานะครับลูกโลก
ไปละ
freeze dry ครับที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยนะมาชิมกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อยากให้ทุกคนฟังเสียง รถก็มาผ่านเลยตอนนี้ไม่รู้นะ อ่ะ ไม่ได้รีวิวสักทีอ่ะครับมาครับ คือมันกรอบมากนะทุกคนแต่ว่าผมจัดฟันอยู่มันก็เลยแบบกัดไม่เข้า รสชาติเปรี้ยวๆนะครับสตรอเบอรี่ข้างใน อร่อยอ่ะ เปรี้ยวหวาน อันนี้เป็นดาวโลกนะครับต่อมาไอติมนักอวกาศครับคือแบบเขามีหลายรสชาติหลายขนมนะทุกคน ทำมาจากมัดเมโล่นะครับแล้วก็เอาเข้าเครื่อง freeze dry โอ้อันนี้หอมหอมเหมือนคล้ายๆช็อกโกแลตเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับนี่ เป็นโคนไอติมอวกาศนะครับนี่นะฮะ อันเนี้ย มันฟินมากทุกคนดูฟังเสียงนะ อือหือ อือหือ เหมือนกัดปุยหิมะเลยทุกคนฟังเสียงอีกรอบ อือหือ ข้างในมีช็อกโกแลตอยู่ ขออีกอันมันอร่อยจริงอันเนี้ย หอมมาก ข้างในมีช็อกโกแลต ละลายในปาก ตัวนี้ต้องโดนนะทุกคน ตัวนี้ต้องโดน ซองนี้คือ ไอติมนักบินอวกาศนะครับนี่นะซองนี้นะ อร่อยอ่ะ มา ทำมาจากไฮชิลรสแอปเปิลนะทุกคนกลิ่นแอปเปิล โอ้โหหอมมาก คือแบบแต่ละอันก็คือรสชาติแตกต่างกันออกไปคืออร่อยจริง โอ้กลิ่นแอปเปิลเลยทุกคนนี่ครับ เฮ้ยอันนี้จะมีลักษณะแข็งๆหนักๆหน่อยนะครับนี่นะ อันนี้ถ้าเอาเหมือน กรอบเหมือนผักอบกรอบทุกคนกรอบแบบแข็งๆกรอบแบบแน่นๆอ่ะมาหนักๆอ่ะ หุยแต่กลิ่นหอมมากหอมแอปเปิ้ลอ่ะ ถ้าเกิดดาวเคราะห์ อร่อย ต่อมาคือลูกอม mix berry นะครับเอามา freeze dry อีกแล้วนะนี่ชิมกัน คือตอนนี้คือเป็นกระแสทุกคนลักษณะคือจะเป็นแบบ หลายๆสีนะครับเนี่ย ดูสิดูความแบบมันเป็นพองอ่ะทุกคนเหมือนข้าวโพดพองอ่ะ กรอบฟูนะ แล้วก็ไอ้ตรงจุกเนี่ยจุกสีชมพูทุกคน น้องกรอบมาก อันนี้จะให้ความสดชื่น เพลินมากทุกคน อร่อย อร่อยจริง ขอลองสีแดงนะ นะครับ ให้ดู texture สีฟ้า กรอบอร่อยเคี้ยวเพลินมาก ต่อมาตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าเป็นไฮชิล กลิ่นแอปเปิลเหมือนเดิมนะครับแอปเปิลเขียวนะ หอมมาก นี่อ่ะแกะยากอีก แต่อันเนี้ยจะแบบเหมือนกลิ่นช็อกโกแลตหน่อย ชิม อ๋อ อันนี้น่าจะไม่ได้ไฮชิลทุกคนมันคือไอ้นั่นอะอะไรนะ NMN อะ อันนี้ M&N รสชาติ M&N เลย แต่ว่า ให้ texture ที่แบบ กรอบๆอันนี้ผมว่าเอาไปซื้อแบบพ่อแม่ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ซื้อให้ลูกๆได้นะครับซื้อให้หลานๆลูกๆได้นะเพราะว่า อร่อยคือปกติพ่อแม่ทำให้กินลูกอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนเพราะว่ามันจะติดคอแต่อันเนี้ยคือ มันกรอบ อันนี้อร่อยมาก ด้วยความที่น้องเป็นช็อกโกแลตนะทุกคน อร่อย เขาบอกว่าคือขนมแห่งโลกอนาคตนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเป็นขนมแห่งโลกอนาคตนะ นักอวกาศก็คงจะแบบอ้วนอ้วนแน่ๆแหละ อร่อย คิดดูปกติมันต้องลูกเล็กใช่ไหมทุกคนแต่อันเนี้ยมันสามารถให้เราเคี้ยวแบบกลายเป็นลูกใหญ่ได้อะ ดีมากมาก ก็ไปหาลองกันได้ที่ร้าน Candy NASA นะครับใน TikTok นะ จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านดังมากๆแล้วผมได้มาคือแบบ อร่อยจริง ทุกคนต้องสั่งตามตัวนี้นะ ของ N&M นะแล้วก็ อันไหนนะ เนี่ย ที่เป็นมาร์ชเมลโล่โคนไอติมนะครับอร่อย ส่วนตัวอื่นจะออกมันจะออกแนวสดชื่นแต่เนี้ยคือจะแบบออกเป็นขนมเลยขนมกรอบ อันนี้พอกินเข้าไปมันจะสดชื่น สดชื่นสดชื่น แล้วก็อันนี้จะเป็นเยลลี่เปรี้ยวๆทุกคน แต่ติดใจนี่มากเลยอะ มันเป็นช็อกโกแลต มันฟู ไม่รู้จะพูดคำไหนนะ มันฟูจริง มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ทุกคนลองไปลองได้นะครับ ที่ร้านแคนดี้นาซานะครับ นี่นะสัญลักษณ์แบบนี้ ค้นหาใน TikTok ก็คือเจอแน่นอนเพราะว่าเป็นร้านดังมากๆ ไปก่อนนะครับพรุ่งนี้นะ